สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปน้องคลิปนี้นะคะ ตรวจสอบได้ว่ามีใครบางคน พูดร้ายคิดไม่ดีกับคุณ เขาต้องการอะไรนะคะและสิ่งที่เขาทำกับคุณ เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไร ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส เอิร์ธธาตุดินพฤษภมังกร พลูโตธาตุลมมิถุนกุม อะคอเรียสราศีกุมชาธาตุลม แอริสราศีเมษธาตุไฟ เนปจูนธาตุดินพฤษภมังกร ไฟธาตุไฟเมษสิงห์นูแล้วก็แอร์ธาตุลมมิถุนกุมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 1 18 21 26 22 23 11 แล้วก็ 25เรามาตรวจสอบพลังงานของคนคนนี้นะคะ คนที่พูดร้ายและคิดไม่ดีกับคุณนะคะ พลังงานของเขา เป็นพลังงานของใคร เขาเป็นใครนะคะ The Tower นะคะ เขาเป็นคนแรงมากนะคะ อารมณ์เขาแรงโมโห โกรธ ฉุนเฉียวนะ ไม่รู้โกรธ หรือว่าโมโห ใครมาจากไหน แต่ก็นะคะ เป็นคนที่อารมณ์แรงๆ ทำอะไรก็แรงๆ ทำอะไรรวดเร็วนะ เป็นคนขี้โมโห โมโหร้ายด้วย คนคนนี้นะคะ เป็นคนธาตุไฟได้ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ และคนคนนี้เป็นคนที่กล้าพูด กล้าทำ กล้าคิด กล้าแสดงออก เป็นคนชัดเจน เป็นคนตรงไปตรงมา ขวานผ่าซากพูดตรงๆ เป็นคน เรียกว่าเด็ดขาดจริงจังนะคะ ไม่ยอมหัก ไม่ยอมงอ ไม่ยอมใครทั้งสิ้นนะคะ ถูกเป็นถูก ผิดเป็นผิดนะคะ แต่คิดว่าตัวเองจะถูกกว่าคนอื่นนะคะ คิดว่าสิ่งที่ตัวเองพูด สิ่งที่ตัวเองคิด หรือว่าสิ่งที่ตัวเองแสดงออกเนี่ยมันถูกแล้วก็เลยนะ เป็นคนตรงๆแรงๆ โอ้ยทั้งตรงทั้งแรงเลยนะคะ คนนี้ คนคนนี้มีพลังงานของคนที่แต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้วค่ะนะคะ มีอาชีพการงานที่มั่นคงนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานนะคะ ที่มันโดดเด่น มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ และคนที่พูดร้าย พูดไม่ดีนะ คนนี้พลังงานเขา5ถ้วย เขา รู้สึกเสียใจ เขา รู้สึก เครียดกับอดีตที่ผ่านมานะ เหมือนเสียดาย เรื่องราวอดีตที่ผ่านมา ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจมากๆ และเขาเป็น โอ้ Page of Swords เขาดื้อด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรนะคะตรงๆแรงๆออกไปเขาก็รับไม่ได้ ถ้าแบบว่าเขาผิดเขาก็จะเถียงหัวชนฝาเลยว่าเขาไม่ผิดนะคะ และเขาดื้อมากด้วยนะคะเขาไม่ยอม เป็นคนไม่ยอมคนนะคะ เขาต้องเป็นแบบนี้ในสิ่งที่เขาคิดเขาเป็นแบบนี้ และเขาคนนี้นะคนที่พูดร้าย พูดไม่ดีกับคุณ คิดไม่ดีกับคุณเนี่ย The Fool เป็นพลังงานของคนที่แบบทำอะไรที่ฉุนเฉียว นะทำอะไรที่รุนแรง พูดจาแรงๆ พูดจาโมโหร้ายแล้วก็ชอบทำอะไรที่มัน เสี่ยงๆนะคะทำอะไรคนเดียวเชื่อมั่น เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก The Fool นะคะ เป็นลักษณะของคนที่แบบชอบไปไหนมาไหนคนเดียวโดดเด่นนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่สามคทา เป็นคนที่รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะ ในสิ่งที่เขารอคอยเนี่ยน่าจะเป็น ความหวังหรือว่าอนาคตความสำเร็จนะ การใช้ชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ นะคะ ความสุข ในสิ่งที่เขารอ หรือว่าเขากำลังโมโหคนรักของเขาโมโหคนในครอบครัวของเขาโมโหแฟนของเขาอยู่โมโหเพื่อนของเขาอยู่เพื่อนร่วมงานเขา นะคะ แล้วพอคุณ พูดอะไรที่มันขัดหูเขา นะคะ ก็เลยทำให้เขาคนนี้รู้สึกโกรธ นะคะ อาจจะมาพ่นไฟใส่คุณได้ และ6เหรียญเป็นพลังงานของคนที่ต้องการ ขอความช่วยเหลือ นะคะ จากคุณด้วย จริงๆแล้วคือแบบ คือโกรธโมโหมาเนี่ยนะต้องการความช่วยเหลือจากคุณนะ ต้องการความรักความเมตตาจากคุณ ต้องการคำปรึกษาจากคุณ ต้องการคำแนะนำจากคุณ แต่สิ่งที่เขาได้รับนะคะคำพูดของคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบแทงใจดำเขามากๆ เขารับไม่ได้ นะคะ เขาไม่ยอม อารมณ์เนี้ยเขาคิดว่าเขาทำถูกแล้ว นะคะ คนที่พูดร้ายใส่คุณเนี่ย โมโหมากนะคะ เป็นคนที่แบบต้องเดี๋ยวนี้ นะ ต้องเป็นแบบนี้อารมณ์นี้นะคะ อารมณ์ที่ค่อนข้างจะเรียกว่า หุนหันพลันแล่นนะคะ คนคนนี้ได้ฟังอะไรที่มันผิดหูไม่เข้าหูแล้วก็โกรธนะ เป็นฟืนเป็นไฟเลยนะคะ คุณอาจจะมีคำพูดคำจา หรือว่าความคิดเห็นที่มันขัดแย้งกับเขา ซึ่งเขาคิดว่าตัวเขาไม่ผิดนะคะ เขาก็เลยมาแสดงออกถึงความรุนแรงนะ ของการที่ทำให้ตัวของคุณรู้สึกแย่ๆก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่า คนที่พูดร้ายคิดไม่ดีกับคุณ เขาต้องการอะไร แรนดอมนะคะ คนที่ พูดร้ายแล้วก็คิดไม่ดีกับคุณเนี่ย เขาต้องการอะไร Knight of Pentacles เขาต้องการให้คุณรับรู้ ในสิ่งที่เขาอยากจะพูดหรือว่าแสดงออกนะคะมันเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่แบบนั้นเขามีความขัดแย้งกับคุณนะเขาอยากจะโต้ตอบ นะคะ เขาอยากจะแสดงออกถึงความคิดเห็น บางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่คุณพูดเขารู้สึกว่า เขาเนี่ยเป็นคนดีนะคะเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะเขาเนี่ย เป็นคนที่แบบ มีความมั่นคงในอาชีพการงาน แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเขามันเหมือนกับว่าเขาอาจที่จะ ไม่ได้ตั้งใจ แต่มันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดตรงนั้นเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นอารมณ์เนี้ยนะอารมณ์ที่แบบห้าถ้วยห้าถ้วยคือพลังงานของคนที่ทำอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้ว แล้วก็รู้สึกอยากจะกลับมาแก้ไข นะแต่เขาก็รู้สึกว่า ทุกวันเนี้ย เขาก็ทำดีที่สุดแล้ว นะคะ และเขาคนนี้ ที่คิดร้ายพูดไม่ดีกับคุณเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะสื่อสาร ในสิ่งที่เขาคิด มาตลอดนะในหัวของเขาเนี่ย เขาต้องการที่จะ ชนะ นะคะ เขาต้องการที่จะได้รับความยุติธรรม เขา คิดว่าตัวของเขาเนี่ย เป็นคนที่ เป็นคนถูกอะนะเป็นคนดีเป็นคนน่ารัก นะเป็นคนที่แบบไม่ได้ทำผิด นะคะเป็นคนทำบุญเป็นคนจิตใจดีนะคะแต่ทำไมเขาถึงไม่ได้รับความยุติธรรมทำไมเขาถึงไม่ได้รับความเป็นครอบครัวหรือว่าไม่ได้รับความรัก นะคะ จากคุณหรือว่าไม่ได้รับการได้ เรียกว่าความช่วยเหลือจากคุณความเป็นเพื่อนจากคุณก็ได้ นะคะคนคนนี้นะ คนที่คิดร้าย พูดร้ายคิดไม่ดีกับคุณนะคะแล้วอะไรอีก เขาเครียด เขาคิดมาก กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะจิตใจของเขาหมกมุ่น อยู่กับเรื่องไม่ดีอะนะคะ The Devil เนี่ยมันเป็นพลังงานของคน toxic อะคนที่เหมือนกับว่ามีความสับสนมีความ วกวนนะกับความคิดความรู้สึกของตัวเองมีการหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกกลัววิตกกังวลใจด้วยนะคะคือตัวของเขาเนี่ย คือเขาสมบูรณ์แบบเขามีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบอาชีพการงานการเงินความสำเร็จ มีชื่อเสียงนะมีบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง ชื่นชม ในสิ่งที่เขา ทำอยู่นะตอนนี้เวลานี้มีพลังงานของความเป็นคนดีนะยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีเขาไม่ได้เป็นแบบนั้น นะคะเขาเป็นคนดีทุกคนมองเขาว่าเขาเป็นคนดีนะคะเขาเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาแต่พลังงานของเขาตอนนี้คือแบบ เหมือนสิ่งที่เขา ได้ยินมาจากคุณเนี่ย คุณทำให้เขาคิดร้ายพูดร้ายต่อคุณเพราะ สิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณตัดสินใจพูดออกไปแสดงออกไปทำให้คนคนนี้นะคะมีพลังงานของความ อีโก้ มีพลังงานของความที่แบบโต้แย้งกับคุณขัดแย้งกับคุณนะคะแล้วอยากจะโต้ตอบ มาที่คุณว่า เขาเนี่ยไม่ใช่ เขาไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นเขาไม่ใช่เป็นคน ทำไม่ดีนะคะมันเป็นเพราะว่าโชคชะตา มันเป็นเพราะว่า พรหมลิขิต นะคะทำให้ตัวของเขาเนี่ยต้องเปลี่ยนนิสัยจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีนะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำอะไรแบบนี้หรือว่าพลังงานของเขาเหมือนเป็นพลังงานของคนที่แบบ เป็นคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนอะแต่คิดว่าตัวเองไม่ผิด นะคะ แล้วก็ไม่ยอมถอยออกมาเป็นพลังงานคนที่เหมือนกับว่ายังคิดอยากจะไปต่อยังคิดอยากจะไปข้างหน้าอีกนะเขาก็เลยมีความคิดเห็นโต้แย้งกับคุณหรือว่าเขาคิดว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเขาเป็นคนถูกแล้วนะคะเขาทำถูกแล้วแต่พอคำพูดของคุณบางสิ่งบางอย่างการกระทำของคุณบางสิ่งบางอย่างทำให้เขารู้สึกว่า คุณ ไม่อยากให้เขา นะคะ ได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จอารมณ์เนี้ยถ้าแบบคนคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณนะเขามองว่าคุณอ่ะไม่อยากจะให้เขาประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงเหมือนกันกับคุณหรือว่า กลัวเขาจะเด่นดังกว่าคุณอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่แบบเขาคิดว่าคุณอ่ะไปอิจฉาหรือว่าไปรู้สึกเกลียดเขาไม่ชอบเขาและเขาคิดจะทำอะไรอีกนะคะการกระทำคำพูดของเขานะคะเขามีในเรื่องของการที่แบบเหมือนพยายามที่จะ ไม่ เครียด นะคะไม่เก็บเอาเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตนะคะมาใส่ใจเหมือนอยากจะเริ่มต้นใหม่ เหมือนอยากจะเหมือนกับว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้ตัวของเขาเองเนี่ย มีความสุข นะอดีตคือแบบเขาไม่ได้ตั้งใจทำผิดพลาดนะเขาไม่ได้อยากจะเป็นความสัมพันธ์รักซ้อนหรือว่าเขาไม่ได้อยากจะ ไม่อยากจะ เดือดร้อน นะคะในสิ่งที่เขาทำนะอารมณ์เนี้ยคือมันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เขานะคะได้มาเจอสิ่งนี้แล้วเขาก็จำเป็นต้องทำ มันเหมือนกับว่าคือเขาไม่ยอมรับอะนะคะจิตใจของเขาคือเขาบอกว่าเขา มี ในเรื่องของการที่ถูก นะคะชะตาชีวิตพรหมลิขิต กำหนดให้มาทำสิ่งนี้ แล้วพอทำสิ่งนี้ไปแล้วกลับทำให้เกิดผลเสียต่อชีวิตของเขาหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำงาน เขาใช้ความรู้ความสามารถของเขา แสดงออกถึงศักยภาพนะสิ่งที่เขารู้มา แต่ทำไม เขาถึงไม่ได้รับคำชื่นชมอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่แบบเหมือนมีพลังงานของการที่อยากจะโต้แย้งกับคุณนะคนที่พูดร้ายคิดไม่ดีกับคุณเขากำลังจะทำอะไร เขาต้องการนะคะ ได้รับ โอกาสเขาต้องการหลุดพ้น เขาต้องการหลุดออกสภาวะหลุดออกจากสภาวะของการที่แบบถูกมัด ถูกตรึงไว้นะความเจ็บปวดความเสียใจนะเขาต้องการหลุดพ้นเขาอยากจะให้ใครสักคนเนี่ยมาช่วย เอาเขาออกไปนะคะหลุดพ้นจากตรงเนี้ยนะคะคือมันเหมือนกับว่าการที่เขามาพูดมาคุยกับคุณมารับรู้รับฟังเรื่องราวสิ่งที่คุณทำนะเขาต้องการที่จะมองหาคนที่จะช่วยให้เขาหลุดพ้นออกจากความทุกข์อ่ะ เพราะว่าเขาไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เป็นรักซ้อนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะเขาก็เลยต้องการขอคำปรึกษาจากคุณให้คุณช่วยเหลือเขาอารมณ์นี้แล้วพอมาได้ยินคุณพูดบางสิ่งบางอย่างก็เลยเข้าใจผิดว่า คนที่มีรักซ้อนคนที่ไปเป็นรักซ้อนคนอื่นเนี่ย เป็นคนที่บาปนะ คือมันก็ยกเป็นกรณีกรณีไปอ่ะบาปแบบไหนบาปโดยที่แบบว่าเราไม่ตั้งใจหรือเปล่า หรือว่าบาปที่แบบเราตั้งใจมันมีสองกรณีโดยที่เราไม่ตั้งใจเราพยายามที่จะเลิกกับเขาแล้วพยายามไม่จบกับเขาแล้วแต่เขาไม่ยอมเลิกกับเราอันนี้คือมันก็สุดแล้วแต่นะคะแต่ใดๆแล้วคือจิตใจของคนที่เป็นรักซ้อนนั่นแหละ ทำไมถึงเอาตัวเองเข้าไป นะอยู่ตรงนั้น นะคะแล้วก็คือแบบคือมันระงับยับยั้ง สติอารมณ์ความรู้สึกความต้องการกิเลสของตัวเองไม่ได้สุดท้ายแล้วตัวของคุณจิตใจของคุณ รู้เมื่อรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเราทำผิด ไฉนเลยถึงไม่เอาตัวออกมานะคะ มันก็เลยเป็นการผิดนี่แหละนะ สำหรับใครที่ไปเป็นรักซ้อนหรือว่าสำหรับใครที่คิดไม่ดี นะพูดร้าย มันอยู่ที่เจตนาค่ะ เจตนาของเราต้องการที่จะช่วงชิงแย่งชิงหรือเปล่านะคะนี่คือสิ่งที่คุณไปรับรู้รับฟังมาหรือว่าคนคนนี้ น่าที่จะมีในเรื่องของเขาบอกว่าเขาไม่ได้เจตนาเขาไม่ได้ตั้งใจ ที่จะไปเป็นรักซ้อนไปเป็นมือที่สามอะไรเงี้ย นะการที่เขามาเห็นคลิปของคุณนะคำพูดของคุณเนี่ยทำให้เขารู้สึกโกรธนะคะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการที่จะเป็นรักซ้อนของใครไม่ได้ตั้งใจที่เป็นมือที่สามของใคร แต่เพียงแค่นะคะเข้าไปพัวพันแล้วเอาตัวเองออกมาไม่ได้อยากจะเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มไม่ได้ มันมีความผูกพันอยู่นะคะและจะบอกว่าไม่ผิดได้ไงในเมื่อคุณเนี่ย เหมือนไม่พยายามที่จะหลุดพ้นน่ะ นะคะเจตนาของคุณคืออยากจะอยู่ต่อไงมันก็เลยต้องผิดค่ะ นะคะคือมันเหมือนกับว่า คนคนนี้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะคะอาจจะมีความเข้าใจใน คำพูดของคุณในทิศทางที่ผิดเขาบอกว่าเขาไม่ได้ผิดเขาไม่ได้ผิด นะคะ แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วคือผิดนะตามหลักธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาก็คือผิดนะคะที่ไปยุ่งไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีครอบครัว ไปยุ่งเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์หรือว่ามีตัวจริงอยู่แล้วเราไปเป็นรักซ้อนเนี่ยมันก็ต้องผิดอยู่แล้วคุณจะคิดว่าตัวเองไม่ผิดไม่ได้ นะคะ เจตนาของคุณคืออะไรต้องยอมรับและสุดท้ายแล้วคนคนนี้จะทำอะไร นะหรือว่าคิดร้ายพูดไม่ดีกับคุณเนี่ย เขา น่าที่จะมีการ วางแผนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะไม่ให้บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง รับรู้เรื่องราวของเขา นะคะความไม่ถูกต้องของเขานะคะคืออยากจะเก็บเงียบ นะคะเก็บความลับปิดความลับไว้ที่ตัวเขาอ่ะกับเพื่อนกับฝูงของเขาอารมณ์นี้เลยแล้วเขาก็จะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปอ่ะ นะคะคือมันเหมือนกับว่า พยายามที่จะ แสดงออกปลอบใจตัวเองว่าฉันไม่ผิดนะคะแต่ถ้าแบบคนอื่นรู้ว่าผิดนะคะเพราะว่าคุณยังไงซะก็ไม่ใช่ตัวจริง นะคะในสิ่งนี้นะคนคนนี้ ฉะนั้นนะคะ การที่แม่หมอพ่อหมอหรือว่าครูบาอาจารย์ ที่เป็นไลฟ์โค้ชต่างๆที่ไปพูดไปแนะนำไปสอนเนี่ย ก็ต้องถูกบุคคลรอบข้าง นะคะ ลูกดวงเอ่ย FC เอ่ยที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันเขานะคะมีความโต้แย้งกับเราเขาบอกว่าเขาไม่ผิด กลุ่มคนเหล่านี้ นะคะ จะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองฉะนั้น คือกรรมใครกรรมมันนะคะคิดอะไรก็ได้แบบนั้นทำอะไรก็ได้แบบนั้นนะสุดท้ายแล้วก็หนีไม่พ้นกรรมที่ตัวเองทำอยู่ดีค่ะ ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรนะมันจะประสบความสำเร็จมันจะมีความสุขนะมันจะจมดิ่ง นะหรือว่าพบเจอกับ บาปกรรมต่างๆก็คืออยู่ที่ตัวเขานะคะก็จะไม่เกี่ยวกับพ่อหมอแม่หมอไม่เกี่ยวกับไลฟ์โค้ชครูบาอาจารย์ที่แบบจะเป็นผู้มาชี้ช่องแนวทางในการดำรงชีวิตนะคะก็ถือว่า เรามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะถ้าสิ่งไหนที่ตัวของคุณไม่ชอบไม่เอานะคะไม่ถูกจริตนะคะก็รับฟัง นะแล้วก็ไม่ต้องใส่ใจเลื่อนผ่านไป แต่ถ้าสิ่งไหนรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับคุณนะคะก็ขอให้คุณนำไปปรับเปลี่ยน นะทัศนคติหรือว่าดำรงชีวิตให้ประสบพบเจอกับช่องทาง นะของวิถีชีวิตที่มีความสุขนะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ